เสียงสามเหลี่ยม ต้องยืน
เออยืนนี่ก็ได้เอาเออเอาคู่ละมาก็ได้
คนละมากดิ
โอเคครับ สวัสดีครับนักเรียนอ่าวันนี้ครูจะมาสอน วิชาพละศึกษานะครับ วันนี้ครูจะมาสอนกีฬาอ่านักเรียนเห็นเห็นลูกอะไร
ลูก
ลูกอะไร
แชร์บอล
ลูกอะไรจีรานันท์
ลูกวอลเล่เหรอคะ
อ่าไหนให้ดอกให้ครูดูซิลูกอะไรน่ะ
<laughs>
อ่า นี่คือลูกแชร์บอลนะ ลูกแชร์บอลเนี่ยต่างกับลูกบาสยังไง
มันหนักกว่าเหรอคะ
มันเบากว่าครับ
อ่า มันเบากว่าใช่อ่ะส่วนที่มันเบากว่ามีอะไรอีก มีเบากว่าแล้วมี
เล็กกว่า
หนักกว่า
อ่ะอ่ะลูกอะไรลูกอะไรหนักกว่า
ลูกเปตองครับ
ลูกเปตองหนักกว่าอ่าใช่ อ่า ลูกแชร์บอลเนี่ยก็จะมีคล้ายๆลูกบาสเลย แต่ว่าจะมีขนาดเล็กกว่า แล้วก็เบากว่า การเล่นเนี่ยก็จะคล้ายๆกันอ่าแต่ว่า เดี๋ยวมาดูอีกทีว่ามันเล่นยังไงนะ แต่ว่ากติกาก็ไม่ไม่คล้ายๆบาสหรอก อ่ะแบบฝึกแรกเนี่ยครูจะให้นักเรียนเนี่ย สไลด์อ่าสไลด์ซ้ายขวานะ สลับไปมา อ่าสไลด์สไลด์ขวาสไลด์ซ้ายก่อน แล้วจากนั้นครูเนี่ยจะโยนลูกแชร์บอลให้นักเรียน และให้นักเรียนเนี่ยชูต เข้า ตะกร้าอ่ะ วันนี้ทักษะที่ครูจะสอนก็คือทักษะการยิงประตูอ่ะ นักเรียนนักเรียนเคยเล่นแชร์บอลไหม
ไม่ค่ะ
อ่ะเรายิงประตูเป็นไหม
ยิงเป็น
ยิงเป็นแต่ว่ายิงลูกฟุตบอลนะคะ
อ่ะ กีฬาแชร์บอลเนี่ยการทำประตูเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากเพราะว่า มันต้องใช้ในการแข่งเนาะถ้า ไม่ทำประตูก็ไม่ได้แต้มอืมแต่การที่จะทำประตูได้เนี่ยมันก็ต้องอาศัยทักษะหลายๆอย่างมาช่วยกัน เช่น เออการส่งลูกการรับลูกบ้างอ่ะ อ่าโอเควันนี้จะมาสอนแบบฝึกแรกกันก่อนเลยคือ การ ยิงประตู อ่ะนักเรียนขยับไปก่อนอ่ะครูจะสอน การยิงประตูก่อนว่าต้องทำยังไงท่ายังไงบ้างท่าต้องทำยังไงอ่ะ ครูมีบอลสองลูกใครจะเป็นคน สาธิตก่อนอ่ะ ต่อแถวกันดีกว่าเป็นเรียง ต่อแถวกันแบบหน้ากระดานเหมือนเดิมขยับมาขยับมาอ่ะ อ่ะให้ให้สอนเช่นเราก่อนอ่ะทำทำตามครูนะคนที่ไม่มีลูกบอล คนที่ไม่มีลูกบอลก็ทำเป็นมือเปล่านะ อ่ะโอเคสรเชษ มือเนี่ยจับลูกบอลจะเอาขาไหนก็ได้เป็นเท้านำเท้าตามนะอ่ะ ถ้าครูถนัดขาขวาครูก็จะเอาขาขวาก้าวออกไปปุ๊บ ยกบอลขึ้นเหนือศีรษะ ย่อ แล้วก็โยนแบบนี้อ่ะอ่ะทุกคนทำตามอ่ะคนที่ไม่มีบอลก็ทำแบบไม่มีบอล อ่ะโอเค อ่ะจับ ย่อเหวี่ยงโยนอ่ะการออกแรงเนี่ยเราจะไม่ได้ออกแรงมาแค่ข้อมือนะเราเอาจะออกมาตั้งแต่หัวไหล่เลยก็คือ ย่อแล้วก็โยน อ่ะโอเคเข้าใจไหม
ครับ
อ่ะให้อ่ะทีละนานมาต่อแถวต่อเลยอ่ะคุณได้สรเชษฐ์ลองโยนก่อนนะอันนี้ อ่ะแล้วคุณจะจับตะกร้าให้สรเชษฐ์อ่ะโอเค อ่ะย่อย่อเหมือนเดิมก่อนย่อ อ่ะโอเคเก่งมากอ่ะต่อไปธีรนันท์ต่อมา
เอาละ
อ่ะย่อ โยน อ่ะโอเคเก่งมากอ่ะต่อไป
เก่งที
เป็นธนาการ
ครับ
ย่อโยนอ่าโอเค อ่ะถ้ามีหนึ่งรอบต่อไปครูจะให้ครูจะเพิ่มการสไลด์เข้าไปด้วย อ่ะ เอาให้ธีรนันท์ด้วย อ๋อโอเค
บัว
อ่ะนี่เก่งมาก
ต้องหักมือสิ
อ่ะโอเค อ่ะ นี่ก็คือ การยิงประตูด้วยสองมือเหนือศีรษะอ่ะ ต่อไปครูจะเพิ่มทักษะเข้ามาก็คือครูให้นักเรียนเนี่ยสไลด์ซ้ายขวา ตรงนี้ตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่นักเรียนจะหยุดแล้วก็ยิง ส่วนตะกร้าเนี่ยครูน่ะจะจับไว้ครูจะยืนอยู่ประมาณนี้แหละอ่ะแล้วครูจะสาธิตให้ดูนะนักเรียน สมมุติว่า อันนี้น่ะลูกบอลน่ะครูครูน่ะจะโยนให้ทีหลังอ่านักเรียนก็สไลด์มาก่อน สไลด์ อ่ะอย่างนี้ปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บแล้วก็รอรับบอลจากครูปุ๊บ แล้วก็โยนเข้าใจไหม
ครับ
อ่าโอเค อ่าไหนโซโซลาเช่สาธิตให้เพื่อนดูซิ
ชัดเลย ชัดเลย เอาแต่
มันเอามา
ไม่ก็ยังเหลือมัน โอเค เอาละ
ลองโยนแบบใส่ตะกร้าแบบที่ไม่มีครูจับก่อนนะอ่ะจะทำได้ไหมอ่ะสไลด์มา อ่ะสไลด์โอเค โอเคอ่ะรับอ่ะ
เฮ้ย
เออเก่งมากไม่โดนเลย
ไม่เก่งเลยค่ะ
อ่ะต่อไปมาเป็นจิรานันท์
ไม่เก่งเลยค่ะ
เห็นว่า
อ่ะจิรานันท์
ไม่เก่ง
อ่ะจิรานันท์ตามมาสไลด์มา อ่ะโอเค
เฮ้ยอะไรพีท
อ่ะจิรานันท์สไลด์ใหม่สไลด์ไปข้างหน้าก่อนแบบนี้ก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแบบเหมือน
เออ มันก็ไปล้างขางเลยตั้งแต่ก็เห็นนะขนาด
โอเค
เหรอ
อ่ะสไลด์มา อ่าสไลด์มาอ่ะโอเคเออ
เนี่ยเหรอ
อ่ะโอเคอ่ะ อ่ะ
กูทางไม่มีทางอะไรแบบนี้
อ่าโอเค
โอ้ไก่เคียงเลยเหรอ
เก่งมากอ่ะต่อไปพนักการ อ่าโอเค
ได้เอ้าได้ มันเก่งอ่ะ
ครับบอล
อ่ะ
ไก่ก็คุย
โอเค
กูบอกแล้ว
อ่ะ ต่อไปครูจะ โยนให้เหมือนเดิมแต่ว่าต่อไปครูจะจับ
อะไรกูแกะกูหาแล้วไม่เห็น
ครูจะจับตะกร้าให้นักเรียนนะโอเค
กูก็ให้เพื่อนส่งแล้วก็ม้วนกลับมาใช่ไหมครับมาเดี๋ยวผมผมผมส่งให้ครับคนสุดท้าย
ได้ ปุ๊บ เอาเหมือนเดิมเลยนะสรเชษฐ์
เอาบอลมาค่ะ
อ่าโอเค อ่ะรับ อ่ะย่อก่อน
โอ้เริ่มย่อครับ
เออเก่งมากไปเปลี่ยนกันสรเชษฐ์ไปอยู่ให้เพื่อน
ไอ้ผม
บอส เฮ้ย
เอ้
เย
อ๋อ
ยเก่งมากจิรานันอะไรนะ
ครับไม่ย่อครับ ขอไม่ย่อครับ
คำว่าย่อเหรออ่ะเดี๋ยว
ย่อค่ะย่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยทำใหม่ครูให้ทำอีกรอบอยู่อ่าโอเค
บอล
ทำให้มันถูกอ่าโอเคบรรณาการเก่งมากย่อด้วยนะ ใช้แรงมาจากแขนแล้วก็หัวไหล่ด้วยนะตอนโยนอ่ะ อ่าทีนี้ครูจะขยับออกมาอีกนะไกลขึ้นเรื่อยๆสรเชษฐ์
ไป
เอาเลยมาเริ่ม
ครับผมขอย่อนิดเดียวเองครับ
เก่งเก่งมากสรเชษฐ์ย่อด้วยนะ
ถูก
แรงมาจากขาด้วยต้นขาด้วย
ถูกถูกถูก
จิรนันท์ย่อด้วย อ่ะย่อ โอเคเก่งมาก อ่ะต่อไปเป็นพนักการนี้ อ่าโอเค
ยังไม่เห็นกลวยเลย
เอาเราเก่ง
เราไม่เก่งหรอก
อ่าไปเข้าแถวกันก่อน อ่าไปเข้าแถวหน้ากระดานกันเหมือนเดิม
ปึ๊บอันนี้ตัดแล้ว ตัดปึ๊บ
ก็เลี้ยวซิกแซกก็ดีก็
เพิ่งเคยเห็นท่าสไลด์แบบนี้อ่ะ
อ่ะต่อไป ต่อไปครูจะ ให้นักเรียนเนี่ย โยนไกลกว่าเดิมนะครูจะ ครูจะขยับออกมาให้ไกลกว่าเดิม แป๊บหนึ่งนะเรียน เริ่ม ทำเหมือนเดิมเลย ก็คือให้เรียนสไลด์ เหมือนคล้ายๆวิ่งอ่ะเออโอเค ก็ วิ่ง โอเคเข้าใจไหม อ่ะครูจะให้นักครูได้เพื่อนอ่ะไปยืนส่งบอลอยู่ตรงนู้นส่งบอลมาปุ๊บแล้วก็ให้นักเรียนอ่ะ ชูต โยน แต่ว่าครูจะ ขยับไปไกลกว่าเดิมเพราะว่าให้ให้นักเรียนอ่ะได้ส่งแรงมาจากแขนมากกว่าเดิมเพราะว่าครูอยู่ใกล้เกินนักเรียนแบบเอาเยอะเกินเข้าใจไหม
อ๋อจบ
อ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอามาใครจะเริ่มก่อนใครจะเริ่มก่อน
เป็นเมียตะวันเหรอ เมียตะวันใช่ไหม
เอาผมส่งบอลก่อนครับ
อ่าพนักงานมาส่งบอลให้เพื่อน เอาพนักงานส่งบอลอยู่นี่
ไป
ครูได้ครูจะให้ทำคนละสามรอบนะอ่าสรเชษวิ่งวิ่ง เร็วเร็ว ย่อด้วย โอ้เก่งมากสรเชษเก่งมาก
สองลูกครับสองลูกครับ
อ่าสรเชษไปอีกสรเชษไปใหม่วิ่งมาใหม่
มาค่ะครูก่อน
ผมจังหวัดนี้ผมว่า
อะไรจิรานันทำอะไร
วิ่งไงคะ
จิรานันทำผิดแล้วจิรานันไปทำใหม่ก่อนจิรานันต้องมากวยนี้เข้ามากวยนี้
ก็ไปไปโน้นมาไปนี้ค่ะ
ไปกวยนู้นไปกวยนี้แล้วก็มานี่เธอไปนู่นแล้วก็มานี่ไม่ได้เอาใหม่เอาใหม่ก่อน
ไป
อาจิรานันวิ่ง โอเควิ่งอ้อมโอเคเก่งเก่งมากเก่งมากสรเชษโยนเลยโยนเพื่อนเลยรับ โอ
โอ
โอเค
้
หยุดจิรานันแรงดีมากเยี่ยมเยี่ยมมากอ่ะต่อไปพนักการโอเควิ่งวิ่งวิ่งเลย โอเค อ่ะต่อไป เหมือนเดิมอ่ะสอนสรเชษมา อ่ะพนักการมาโยนให้เพื่อน อ่ะโอเค อ่ะต่อมาโยนให้เพื่อนทีนี้ อ่ะ โอเคเก่งมากอ่ะ อ่ะ มา สรเชษเก็บกวดให้ครูหน่อย เป็นเจ้าหญิง อ่ะแล้วเนี่ยมา โอ๊ยมายืนตรงนี้อ่ะ เป็นยังไงเหนื่อยไหม
เหนื่อยค่ะ
นี่ครับ
เราเรียนทักษะอะไรวันนี้
จะ
การโยน
การยิงประตู
การยิงประตู
การยิงประตูด้วยอะไร
ด้วยมือ
ด้วยมืออะไร
มือด้านบน
ด้วยลูกด้วยสองมือบนใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
อ่ะ การยิงประตูด้วยสองมือบนเนี่ย เราเอาไปใช้อะไรได้บ้างอ่ะ
ใช้ในการเล่น แชร์บอล
แชร์บอลเนี่ยมันเล่นคล้ายๆกีฬาอะไรนักเรียนรู้ไหม
บาส
วอลเลย์บอลมีบาสอ่ามีอะไรอีก
บาสเกตบอล
วอลเลย์บอล
วอลเลย์บอลใช่ไหม อ่ามีบาสมีวอลเลย์บอลมีอะไรอีก
เปตอง
มันคล้ายเปตองอยู่หรอครับ
ไม่
อ๋อแน่เธอแน่ใจ
ไม่ต้อง
แฮนด์บอลด้วยครับแฮนด์บอล
ใช่ไหมมันคล้ายเปตองใช่ไหม อ่าคล้ายแฮนด์บอลด้วยอ่าโอเคมันก็มีการผสมผสานหลายอย่างเข้ามาเนาะอ่ะเล่นง่ายไหม
จริง
ง่ายค่ะ
ง่าย
สนุกไหม
สน
สนุุ
ก
ก
อ๋อแต่นักเรียนห้องนี้คนน้อยมากเลยนะวันนี้แล้วเพื่อนเพื่อนหายไปไหนหมด
อ่า เพื่อนป่วยครับเพื่อนลา
อ่า โอเคสรุปสรุปด้วยกันซิว่า ได้อะไรบ้างอ่าวันนี้ทักษะที่เราเรียนมีอะไรบ้าง ที่เราได้ทำ
ทักษะการยิงประตู
อ่ามียิงประตูมีอะไรอีก
ทักษะการเคลื่อนไหว
เคลื่อนไหว
ทักษะการสไลด์
สไลด์อ่า มีอะไรอีก
ทักษะการรับลูก
อ่าการรับลูก การรับลูกการส่งลูกใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าในคาบเรียนวันนี้ครูก็มีเพียงเท่านี้ ให้นักเรียนไป อาบน้ำล้างตัวไปเรียนคาบต่อไปอ่าหัวหน้าห้องเชิญเลย
นักเรียนทั้งหมดความเคารพ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
จาก
จากทีครับ ยี่สิบเด้อ
มายี่สิบกว่าไปยังหรอ